สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับสวนไพรไร้สารนะคะ วันนี้นะคะไพรก็จะพาทุกท่านนะคะ มาคัดเลือกลูกซอเผือกนะคะ เพื่อที่จะทำการปลูกในคราวต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าไพรใช้ลูกซอเผือกแบบไหนนะคะ ในการที่เราจะนำลงไปเพาะนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เรียกว่าลูกซอนะคะ จะเป็นตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเผือกนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นลูกซอนะคะ เราก็จะคัดเลือกเอาเฉพาะที่เป็นเงี้ยงข้างๆนะคะ แง่งหรือเงี้ยงนะคะ ข้างๆนะคะ เก็บไว้เพื่อที่จะทำพันธุ์ในคราวต่อไปนะคะ แต่ว่าเราต้องดูความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ขนาดที่เท่ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็เก็บตัวนี้ไว้นะคะ อันนี้ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าอันไหนที่เราที่มันไม่ใหญ่ที่มันเหลือขายนะคะ เราก็จะไม่เก็บ เอ่อ เราก็จะไม่เอาไปขาย เราก็จะเอาเฉพาะหัวใหญ่ๆ ก็จะเหลือหัวเล็กๆขนาดนี้นะคะ เก็บไว้นะคะ ส่วนลูกซอเราก็เอาไปได้ อันไหนที่มันเล็กเกินไปเราก็ไม่เอาไปนะคะ ไม่ใช้นะคะ อาจจะทิ้งไปหรือว่าก็นำไปเพาะได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องเลือกไซส์ที่มันเท่ากันนะคะ แบบนี้นะคะ นี้นะคะ อันนี้เป็นลูกซอนะคะ ก็จะมีลักษณะยาวๆแบบนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ เราก็ใช้ตั้งแต่ประมาณ หกถึงเจ็ด เซนขึ้นไปนะคะค่ะ สำหรับก่อนที่จะนำไปปลูกลงแปลงในแต่ละครั้งนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ เราควรที่จะเพาะลงในวัสดุเพาะก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ทราบว่าอัตราการงอกนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าสมมุติว่าเผือกเราไม่สมบูรณ์นะคะ ถ้าเราลงแปลงเลย อัตราการงอกก็จะน้อย เพราะฉะนั้นเราจะลดความเสี่ยงตรงนั้นนะคะ โดยการนำไปเพาะก่อนนะคะ อาจจะใช้วัสดุเพาะอย่างเช่นแกลบดำนะคะ หรือว่าขุยมะพร้าว หรือว่าในดินก็ได้นะคะ ลองเพาะดูก่อนว่าอัตราการงอกเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเราก็จะสามารถนำลงไปในดินได้ และก็แน่นอนว่าเขาจะต้องรอดนะคะ แล้วก็จะเกิดขึ้นมาหลังจากที่ได้น้ำได้สารอาหารแล้วนะคะ ค่ะในการคัดเลือกแต่ละครั้งนั้นนะคะ ลูกซอของเราที่เราเลือกแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แน่นนะคะ แล้วก็เต็มตันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เรา บีบดูแล้วนะคะ มีลักษณะแบบฝ่อนะคะ แล้วก็แฟบลงไปนะคะ อันนี้ก็จะไม่เหมาะสำหรับการเพาะในคราวต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของเขาจะต้องไม่มีเชื้อราเชื้อโรค หรือมีรอยแผลของแมลงกัดแทะนะคะ เราจึงจะสามารถนำที่จะ นำลงดินได้นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การคัดเลือกลูกซอนะคะ จึงเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การงอกและก็การเจริญเติบโตของเผือกของเราได้นะคะ ค่ะ และสำหรับ ลูกเล็กๆนะคะที่ไม่สามารถที่จะนำลงเพาะได้นะคะ หรือขนาดและไซส์ไม่เป็นที่ต้องการนะคะ เหล่านี้นะคะเราสามารถที่จะนำไปทำเป็นอาหารนะคะ รับประทานได้นะคะ อาจจะในรูปของเอ่อของหวานนะคะ หรือว่าจะเป็นแกงแกงกะทิแกงบวชได้นะคะ เหล่านี้นะคะสามารถที่จะ นำไปเป็นอาหารได้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ทิ้งนะคะ ค่ะจะเห็นได้ว่าการปลูกเผือกนะคะก็จะมี ความสำคัญนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้ไม่เพียงเฉพาะการขายหัวเผือกนะคะ ลูกซอเหล่านี้นะคะก็จำเป็นเหมือนกันที่จะใช้ในการเพาะในคราวต่อไป ก็สามารถที่จะนำไปขายและสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าราคาเผือกในช่วงนั้นจะขึ้นหรือลงนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ